สวัสดีครับ ผมหมอทอมนะครับ และนี่คือ Dr. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องระบบเผาผลาญนะครับ ใครก็ตามนะครับที่สงสัยว่าตัวเองมีระบบเผาผลาญที่พังหรือเปล่า ระบบเผาผลาญมีปัญหาหรือเปล่านะครับจำเป็นต้องตรวจระบบเผาผลาญหรือเปล่า และไอ้ที่ตรวจเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่า คลิปนี้นะครับสำคัญมากๆ มันอาจจะทำให้ท่านประหยัดเงินนะครับไปมากมายนะครับ หรือว่ามีสุขภาพดีได้แบบสุดๆเลยนะครับ เพียงท่านเขาเรียกว่า เสียเวลาฟังสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะดีกับท่านนะครับ โอเคก่อนไปนะครับสำหรับท่านที่สนใจ YouTube Membership นะครับใน YouTube ลิงก์สมัครอยู่ข้างล่างนี้ท่านสามารถสมัครได้เลยนะครับ อันที่ 2 คือท่านที่สนใจคลาสเรียนต่างๆนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นราคาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ท่านสามารถแอดไลน์ไปที่ @drtopstore เพื่อขอราคาพิเศษได้นั่นเองนะครับ ครับสำหรับเรื่องของระบบเผาผลาญพังเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่แบบคุยกันเยอะมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็จะมีวิธีการตรวจเยอะไปหมดเลยนะ เช่นแบบเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักใช่ไหมแล้วก็ขึ้นระบบเผาผลาญมาให้นะครับ ถามว่าตัวนี้ตรงไหม โดยส่วนตัวของผมคิดบอกเลยฮะว่ามันคร่าวๆมาก แล้วโอกาสที่จะตรงเป๊ะเนี่ยไม่ค่อย ผมใช้คำนี้แล้วกัน ส่วนตัวนะ ไม่ค่อย ยกเว้นว่าท่านจะดู เป็นแบบกราฟเอามาพลอตเนี่ย คือชั่งทั้งเดือนเลยแล้วมาพลอตดูว่าขึ้นหรือลง อันนี้เขาเรียกว่าดูแนวโน้มได้ว่ามันกำลังดีขึ้นหรือมันกำลังแย่ลง แบบนี้พอได้ แต่ว่า exactly ตรงเป๊ะๆเนี่ยผมว่าไม่ตรงนะครับ คราวนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีวิธีการตรวจระบบเผาผลาญทางการแพทย์ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะฮะ มีหลากหลายตรวจเลือดบ้าง ตรวจปัสสาวะบ้าง ตรวจลมหายใจบ้าง นู่นนี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการตรวจระบบเผาผลาญเอาแบบจริงๆเลยนะทำได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ทางการวิจัยมากกว่า นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ในปุถุชนคนธรรมดาหรอก เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นมากนักนะครับ ผมใช้คำนี้มันไม่ได้จำเป็นมากนัก ยกเว้นว่าท่านมีเงินทองเหลือใช้อ่ะท่านอยากจะตรวจก็ตรวจ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก เพราะงี้ฮะ สมมติว่าท่านตรวจระบบเผาผลาญมาแล้วบอกระบบเผาผลาญท่านดี แต่ท่านสุขภาพไม่ดี แล้วไง ท่านจะไม่ทำอะไรต่อแล้ว หรือว่าถ้าท่านตรวจมาแล้วระบบเผาผลาญท่านดูไม่ดี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยสุขภาพท่านดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ หุ่นท่านดีขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักลดลงเรื่อยๆนะครับ สัดส่วนดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วดูหน้าตาสดใสขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ยท่านจะเชื่อหรือเปล่า มันก็ไม่จริงใช่ไหม เพราะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญคือผมจะให้เทคนิคการสังเกตว่าระบบเผาผลาญท่านเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ เอาไปดู 3 อย่างแล้วกันว่าถ้าท่านเป็นแบบเนี้ย ระบบเผาผลาญท่านเนี่ยเริ่มมีปัญหา แล้วเดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ให้ 1นะครับคือท่านทานน้อยแต่ท่านอ้วนง่าย ท่านทานนิดเดียวอ้วน ทานนิดเดียวอ้วน คือลดน้ำหนักมาปุ๊บทานแป๊บเดียวอ้วนโยโย่บ้างหรือว่าน้ำหนักนิ่งบ้างแบบนี้ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดี อันที่2ท่านหิวง่าย ท่านหงุดหงิดง่าย ท่านโมโหหิว คือท่านจะเป็นคนที่โมโหหิวง่ายมากๆ หรือว่าแบบหิวแล้วหงุดหงิดเหวี่ยงวีนแบบสุดๆเลย แบบนี้ ให้สังเกตเลยว่าระบบเผาผลาญท่านมีปัญหา เพราะมนุษย์เราปกติที่ถ้าเราเผาผลาญไขมันเป็นนะระบบเผาผลาญเราดีเนี่ยไขมันเรามีเก็บในร่างกายเป็นแสนกิโลแคลอรี่นะ ไม่กินข้าวทั้งวันเนี่ยยังไม่ควรหงุดหงิดเลยถ้าเผาผลาญดีผมใช้คำนี้เลยนะครับอันที่ 3 ท่านไม่สามารถทำ intermittent fasting ได้แม้จะทำแค่ 12/12 ท่านก็มีปัญหาแล้ว นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำ IF ได้นะ 16/8 แบบสบายๆเลยนะระบบเผาผลาญท่านไม่มีปัญหาหรอกอย่างน้อยต้องมาตรฐานหรือดีกว่านั้นดังนั้นเนี่ย ใครก็ตามที่ทำ IF 16/8 ได้อยู่แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องไปตรวจให้เสียเงินหรอกระบบเผาผลาญท่านดีผมบอกเลยมันดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครแย่กว่านั้นผมบอกว่าจำเป็นต้องตรวจไหมส่วนตัวบอกว่าเฮ้ย แก้แบบนี้ก่อน 1 ให้ท่านลองงดน้ำตาล การงดน้ำตาลอย่างน้อย7วันเนี่ยระบบเผาผลาญจะเริ่มเผาผลาญไขมันเป็นแล้วอันที่2เริ่มทำ IF 12/12 ร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มทนทานมากขึ้นอันที่3กินโปรตีนธรรมชาติอย่าไปกินผงชงอย่าไปกินอาหารเสริมแบบนี้ระบบเผาผลาญเราจะดีขึ้นโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์บ้างเป็นถั่วบ้างเป็นถั่วเปลือกแข็งบ้างแล้วก็กินไขมันดีที่มาจากธรรมชาตินะครับก็ถ้าเอาง่ายๆก็คือทาน Healthy Keto บวกทำ IF เนี่ยระบบเผาผลาญท่านจะกลับมาดีแล้วท่านไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรให้มันมากมาย โอเคปะเนาะโอเคลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูแล้วก็ใครที่สนใจคลาสเรียนต่างๆหรือว่าสนใจที่สมัคร YouTube Membership นะครับก็ข้างใต้คลิปครับโอเคครับแล้วมาเจอกันในคลาสเรียนสวัสดีครับ